ใจหายเลยอะเบาหวานหาย
ใจหายได้พี่แต่อย่าลืมหายใจเวลาพี่เป็นเบาหวานเลือดพี่เป็นยังไงครับ
หวาน
พี่ลองคิดภาพตามนะครับเซลล์ต่างๆของพี่ในร่างกาย
อืม อืม
แช่อยู่ในน้ำเชื่อมอะครับ
อืม
พี่ว่ามันจะหายไหม
เสียหายพี่ต่ายพูดเนี่ยนะพี่นึกถึงไอ้ไอ้มันสำปะหลังเชื่อม
อวัยวะเราที่อยู่ภายในที่แช่อยู่ในน้ำเชื่อมอะครับพี่
อือหือ
มันจะยุ่ยแบบนั้นเลยทีนี้พี่ลองคิดตามนะครับ
เหรอ อืม
เรามีเซลล์
อืม
เรามีอินซูลินซึ่งทำหน้าที่พาน้ำตาลกลูโคสเข้าไปให้พลังงานกับเซลล์เซลล์ที่แช่อยู่ในน้ำเชื่อมมันก็จะเสียหายครับเพราะว่าเซลล์มันจะมีเซลล์
อืม
receptor เวลาที่อินซูลินจะพากลูโคสเนี่ยเข้าไปให้พลังงานกับเซลล์สื่อสารกันไม่ได้
อืม
กลไกตรงนี้ครับพี่มันพังแล้วเราจะเห็นว่าโรคเบาหวานนะครับจากพฤติกรรมที่ทำให้เรามีภาวะที่เรียกว่า
ครับ ภาวะดื้ออินซูลิน
ดื้อ อินซูลินถูกต้องครับเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการกับภาวะเบาหวานเนี่ยหนึ่งเราต้องทำให้สภาพน้ำตาลที่อยู่ในเลือดของเราเนี่ยลงมาเป็นระดับที่ต่ำก่อนเราต้องใช้ไฟเบอร์ช่วยพอระดับน้ำตาลในเลือดของพี่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติเซลล์ของเราเนี่ยพี่
อือฮึ อืม อ่า
จะงอกเซลล์ receptor ออกมาใหม่หรือจะผลัดเซลล์เนี่ยทุกๆประมาณ สามถึงสี่ เดือนพอเซลล์ receptor เซตใหม่เนี่ยงอกออกมา
ครับ
คราวนี้เขาอยู่ในสภาวะเลือดที่ไม่ได้หวาน
อืม
เขาก็จะไม่ถูกทำลายแล้ว
อืม
การสื่อสารระหว่างอินซูลิน receptor และเซลล์ receptor ก็จะสื่อสารกันได้
ครับ
เซลล์ก็จะสามารถที่จะอนุญาตให้อินซูลินเนี่ยพากลูโคสเนี่ยเข้าไปในเซลล์ได้
อืม อืม
กลูโคสเมื่อถูกนำเข้าไปอยู่ในเซลล์ก็จะไม่หลงเหลือหรือเหลืออยู่ในปริมาณน้อยมากที่มันตกค้างอยู่ในกระแสเลือด
อืม
ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของพี่เนี่ยต่ำลงเห็นภาพไหมครับ
อ่า งั้นหมายความว่า ไอ้ภาวะดื้ออินซูลินก็หายไปเลยใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้น
ภาวะดื้ออินซูลินที่มันหายเพราะว่ามันสามารถที่จะสื่อสารระหว่างอินซูลิน receptor และก็เซลล์
ครับ
receptor ได้ไงพี่ตรงนี้แหละครับกลไกที่เคยทำงานไม่ได้ที่มันเสียหายกลับมาทำงานเป็นปกติแต่แต่พูดง่ายๆเพื่อให้พี่เข้าใจนะครับ
อืม เออ ครับ
การที่จะทำให้กลับมาทำงานปกติได้
อือฮึ
จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนมันก็จะไปสอดพ้องกันกับการตรวจค่าเบาหวานที่เรียกว่าค่าน้ำตาลสะสม เอช บี เอ วัน ซี
ครับ
ซึ่งค่านี้จะเป็นค่าน้ำตาลสะสมที่เฉลี่ยในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาที่คุณหมอตรวจเนี่ย
ครับ
ก็จะลงมาในระดับที่ต่ำลงมาเรื่อยๆ
อืม
จนถึงภาวะเกณฑ์ปกตินั่นเองตรงนี้เขาเรียกว่าภาวะเบาหวานของพี่สงบลงแล้วหรือภาษาพวกเราเรียกว่าหายแล้วนั่นเองเราแต่อยากให้พี่ภัชเป็นเคสสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นเบาหวานอยู่งั้นถ้าเรา
หายแล้ว อืม ค่ะ
ชอบข้อมูลลักษณะนี้ติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ